แบบว่ามานเป็นมานเลยเนาะทุกคนเนาะวู้ในกระตาก็จะสิเต็มเนาะ ในนี้อีกเนาะ โอ้ ความสุขของการอยู่บ้านนอกบ้านนามันก็ประมาณนี้เนาะ เนาะ ข้าวปฐมโบราณคนตะกี้เฮ็ดเนาะ ก็มีประมาณนี้เนาะ อืม เป็นทางเมืองเฮา กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องออนสาวลาวใต้เนาะ น้องออนกะโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะยอดวิวก็บ่ค่อยดีปานใด มันก็ได้เมื่อยเนาะก็ได้พักผ่อนปีใหม่นี้น้องออนก็ขออวยชัยให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเนาะน้องออนก็สิพาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะหลังจากที่แบบว่าฝนตกแล้ว เฮาก็สิพาทุกคนไปหาหน่อไม้ตามกอไผ่ไม้เนาะไผ่ไม้กอไผ่อิหยังนี่เนาะเฮาก็ไปกับเอื้อยเฮาสองคนเนาะมื้อนี้เนาะพาทุกคนเลาะ หาแนวอยู่แนวกินเนาะตาม ธรรมชาติเนาะวิถีชีวิตของคนบ้านนอกบ้านนาประมาณนี้แหละเนาะ น้องออนก็ขอบใจทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจน้องออนสาวลาวใต้เนาะมามาเดี๋ยวน้องออนจะพาทุกคนไปหาหน่อไม้กันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้มาลุ้นนำกันเลย อย่าลืมทุกคนเบิ่งโฆษณาเพื่อน้องออนเด้อเพื่อให้กำลังใจน้องเล็กน้อยนะน้องออนจะพาทุกคนไป หาหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะบ่ฮู้สิได้หรือบ่หาหน่อไม้ขุดจุจีเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ วิถีชีวิตของชนบทเฮาก็ประมาณนี้ปะ นี่เนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เฮาสิไปเนาะ มันไผ่ไหมเนาะ นี่ก็เป็นสวนเขาเจ้าสิปลูกมันต้นเนาะ แล้วเฮาหาหน่อไม้ตามกอไผ่ไหมสิเนาะ มันก็เกิดเป็นบางเห็นอยู่บ่ นี่เล็กน้อย ขึ้นมา มันเป็นแหนงน้อยๆแน่ๆเนาะ ก็บ่ค่อยหลายปานใด มันกำลังแบบว่าครับประมาณอีกทิศหนึ่งพอดีงามเนาะ มันกำลังเกิดแหนงน้อยๆเนาะ แม่สิเข้าซองเบิ่งก่อน นี่ก็คือต้นไม้ย่างเนาะที่เราเคยพาบริมาถ่ายคลิปต้นไม้ย่างที่เขาเจ้า เอาไปดังไฟเนาะ ข้างใต้เขาเจ้าก็สิฟันเอาพืชมาลังไฟ
เขาไม่ตาดีเลยบักขา
เนาะ เขาเจ้ากำลังหาหน่อไม้
วิธีหาหน่อไม้
<laughs>
ให้มาอยู่บ้านเนาะอยู่ดิ
เนาะไฟไหม้ตามกอแล้วมันก็เกิดเนาะโอ้ แบบว่ามันเกิด ข้างๆมันเลยเนาะ
โอ้
อู้ใส่ใส่ใส่ให้เบิ่งหน่อยอู้หน่อใหญ่เนาะ เจ้าลูกไฟหำสมาหาเก่งอี <laughs> ลูกข้าวพลอยเจ้ากระตอบนี่ติ
ถูกพวกเขาอีกแล้ว
เออจะสั่นแหละ อู้หน่อไม้หลายๆอีดี แต่ม่วน ราชนีเพิ่นกำลังหักกอกแก๊กกอกแก๊ก <laughs> ราชนีหน่อไม้ มันยามนี้มันจะเกิดตามกอไผ่ไหม้เนาะ มันก็บ่เกิดคู่กอหรอกเกิดเป็นบางกอ เสร็จ นี่ หากก็ถือน้ำมากินน้ำ หน่อไม้กำลังเริ่มมาหาเนาะประมาณนี้ นี่น้องทุกคน
โอ้ยแต่เสือโอ้ยเสือกูเบิดแล้วเนาะ
นี่หน่อไม้โอ้ยแนงหน่อไม้พรม น้ำก็กอเนาะทางหลังพี่ <laughs> เดี๋ยวสิหัก โอ้เจ็บอะ ก็เสือ นี่นะ โอ้ ลายอยู่แต่ว่าเขาเอาบ่ไหลนะมันอยู่ไหนพู เราจะพาทุกคนเขาไปเอาเลยนะแต่ว่าน้ำก็หลายหลายเนาะ เอาไปที่ยังไง นี่เลยเนาะ <laughs> นี่เป็นแนงหน่อไม้เนาะ ไม่เจ้า นี่เนาะคือเป็นหน่อไม้เนาะ พี่แม่มันซ่อนกันอยู่ในพี่ มันก็อยากเอาอย่างยากแหน่จักหน่อย นี่ ว่าอยู่ในแห้งลายว่ะ กล่องมันก็จะเข้ายากทุกคนเห็นอยู่บ่ นี่ พี่นะ หน่อไม้มันก็ลายนะมันมันสิบ่ลายพี่ ทางในอยู่เลย อาจสิบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนเด้อ มันออกก็ทั้งอยากไล่หน่อไม้ทั้งอยากถ่ายคลิปนำเนาะ หน่อไม้เกิดโคตรลายเลยเนาะ เนาะทุกคนอู้หน่อไม้นะ อาจสิบ่ร่วงลายไปอะไรแต่ก็มีพอได้หาอยู่เนาะ เฮ้ยท่าคนนี้ติ เออโตโตมันตั้งลายๆเห็นนะค่ะ นี่นะน้องเขากำลังฟันเอาหน่อไม้นะ เออ เกิดจากธรรมศาสตร์เลย นี่ เป็นว่ามันกำลังพ่นออกเลย
พูด นี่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 
มันกำลังมีหน่อนางดินออกมาอีกนะ วิถีชีวิตของบ้านนอกเนาะ นะอยู่ทางในพี่น้องก็มีพี่ ทุกคนเห็น ประมาณนั้นนะ
ดีดีมันนั่งดีดี
เออทำไมนั่งดินบ่ ทางนี้ นี่ มันกำลังฝนออกมาโคตรลายเลย
นี่
ใส่อู้น้องคนใดน้องไม้นางดินเก่งๆนะ น้องพาทุกคนเขาเอาเลยนะอยู่ทางใน
โอ้ยน้อยนั่งดี
มันมีอยู่บ่หำเขายังยินปีใหม่อยู่เด้เขาบ่ทันได้มาหานี่เลยทุกคน <laughs> ข้าวเดียวเนาะหลายๆจะสิเต็มกระตาแล้วเนาะนี่มาข้าวเดียวหัวขยงเบิดเลยเนาะนี่เลยเนาะหน่อใหญ่เนาะตัวนี้เต่าหมอข่าวทรายคุดคอยห้าเนงเอาซะ <laughs> บ่มีฟ้าเนาะอู้นี่เด้อทุกคนหมานไหลจนเต็มโอ้เฮียนะอุ้ยตายจับใส่กระหักเลยเบิดแล้วเนาะเฮาสิพาทุกคนไปหากอใหม่แบบว่ามานเป็นมานเลยเนาะทุกคนเนาะวู้ในกระตาก็จะสิเต็มเนาะในนี้อีกเนาะโอ้ความสุขของการอยู่บ้านนอกบ้านนามันก็ประมาณนี้เนาะนี่เลยทุกคนเฮ้ยจะสิเต็มเนาะเต็มกระตาเลยเนาะโอ้ทุกคนเต็มกระตาเลยว่าความสุขของการอยู่บ้านนอกเฮากะคือมาหาหน่อไม้เนาะหาหน่อไม้หาจุจีเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าหมู่ก็คันหับไหลก็มาอยู่น้ำไหลเนาะบ่เป็นหยังมาลิ้นมาเที่ยวไหลยามนี้หน่อไม้หลายเด้อทุกคนพาทุกคนมาหานี่ก็แค่แคมหน้าน้องเองเนาะเฮาก็ออกมาหาเที่ยวหน้าเฮาเองเนาะแต่ว่ามันถึกยามนี้มันไผไหม้เขาเจ้าจูดเนาะจูดแล้วเฮาก็มาหาหน่อไม้เนาะฝนตกใส่ประมาณเทื่อนึงสองเทื่อมันก็ออกหน่อไม้ยามนี้มันแซ่บเนาะเป็นอ่อนๆนะเฮาเมื่อแกงกันแซ่บแล้วนะทุกคนได้กินแหละสิติดใจเนาะ เมื่อเราก็เตรียมเครื่องแกงเลย ยานางเนี่ยค่ะก็มีอู้เต็มเลยเนาะเฮามาหาข้าวเดียวก็ได้เต็มกระตาเลยไปเฮาสิพาทุกคนไปหาอีกเฮายังสิหาอีกอยู่เนาะ ได้หลายเธอแฮงดีเนาะเฮาได้หลายเฮาก็แบ่งให้เขาเจ้าอยู่บ้านแน่เนาะบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายดอกบ้านเฮาหาหลายก็แม่นกินนำกันเนาะฮ้องกันมากินประมาณนั้น <laughs> ไปไปหาโกต่อไปเด้อ อู้อีก สองสาม วันนี่ซ้ำสิกินเนาะหน่อไม้ หลายเป็นหลายอู้คันทุกคนอยากมาหาก็มาได้เด้อ มาใส่เบิ่งเนาะ หน่อน้อยๆสิเฮาก็บ่ได้เอาแน่เนาะนะคะป้าไว้ บ่ได้เฮามาหาใหม่เนาะ เบิ่งก่อนแห้งหลายเนาะ แต่ว่าน้ำมันหลายเนาะเฮาเข้าเอาบ่ได้เนาะ คุณเขาเบิ่ง ฟัดวิถีชีวิต ของชนบท โหเนาะ โอ้โคตรหลายเลย โหตูดบักใหญ่บักใหญ่นะแต่ว่าเฮาเอาบ่ได้มันน้ำ ก็มีของกอถือมานำก็คือสิได้อยู่ อู้ใหญ่อีดีเนาะ สุ่มทุกคนเบิ่งไกลๆ โอ้โหเด่นเนาะโอ้แหนงหลายปลายอยู่ไหนเนาะ อยากไหลแต่บ่มี แห้งสิจะเอาเนาะ นี่เนาะเฮามาหาหน่อไม้ไผ่ใหม่เนาะทุกคนเบิ่งแบบว่ามื้อนี้โคตรมันเลยได้เต็มกระตาว้ายมันมัน เฮามานำกันสามคนเนาะ ผู้ผู้หนึ่งลูกข้าวพลอยเนาะ ก็มี น้อยๆเขาเจ้าก็หาเก่งเนาะตามชนบท แล้วหน่อไม้มันกำลังแตกขึ้นมาเลยทุกคนโอ้มานมานเนาะมื้อนี้เนาะ มานอีดีฟู ได้อีบ่หำ ใส่อู้ น้องเพิ่นได้ก็เกือบเต็มกระตาเลย อู้เนาะเก่งเนาะจ้ะเนาะ อู้ทุกพลัง สิล้มแล้วได้หน่อไม้ลายจนหนัก เสพไป อู้ผู้กระจอกตูดมันพอ เขาเอาเลยจ้ะบ่แม่นเขาเอางูกิน นี่ ตูดมันพอ โอ้มันเกิดเบิดเนาะแถวหน้าเขาเองเนาะ แจม เนาะทุกคนอู้ได้หลายดีนะพอดีเต็มกระตาหมานนี่หมานหมานเฮาทาด้านก่อนเนาะ ก็ยังพันหน่อไม้ปอกหน่อไม้ทาข้าวเจ้าก่อน ข้าวเจ้ามา มามื้อนี้หมานเบิ่งมือ <laughs> ลายเบิดเลย บาดเบิดเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะดีใจได้หลาย ที่
เอามาปอก เต็มกระถาง
เนาะ ใส่ใส่ห้องเจ้าขาวเหรอให้เอื้อยเบิ่งเบิ่ง ใส่ใส่มาพี่พี่เบิ่งพี่ ขาวนะ นี่น้องมันเกิดอะไรเนาะมานคือกัน รูปหมอขาวหมออะไรเต็ม อะไร
อีสางไปหาแพทย์ตะตุเพิ่น
อะไรมันพันเอาแต่ตูดด้วยวะค่ะ เนี่ย โอ้ลูกราชนีลูกราชนีพอย
บ่มาเอาแนงเพิ่นเอาตุ
เราจะไปหาเมื่อยพักผ่อนก่อน
เจ้าก็จะ
จะได้น้ำกินไหมคะ
กินไม่นานนี่เอาไหมครับ เอาไหม
อู้เสียบฟ้า
พอได้ย่าง
รูเลือด รูเลือดเนาะเสียบฟ้า
กินพอได้ย่าง
บอกให้มันบกเนาะนะคะไปหาตัวอีก จะได้มันเต็มกระตา ถ้วย จุจีน้ำเนาะหาหน่อไม้แดง อาหารโปรด มีประตู ขนาดเลยเจ้า
ได้เลยคือกันเลย
โอ้ พี่ก็มันผลออกมาดูเนาะ
ไล่ ข้าว
พวก พวกนี้เต็มคาราเวลแล้วพอแล้วก็จะ เต็มกระตา
เอา
เอามาขึ้นแม่
ไล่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 
อู้เนาะ
โอ้ย
ราคา มันเก่งสิเก่งทำไม เมื่อคืนนี่จะไปเยี่ยงอ่ะบ่
อืม
ไล่ขนาดอะไรจะไปเยี่ยงนะ
จะเก็บอดทนออก
มีเรื่องจะเข้าไป
เพื่อนคุยสองคุยเลยนะผู้ค้า
แล้วจะบอกคุดคุยอะไรกู พี่เด็กจุจี ยามมันยามเนาะ ว่ามันยามไปยามมา พอถ้ามาบางแล้วบ่มี กูจะสิตาย โอ้ยโคตรหลายเลยนะ
ได้บ่
อืมโอ้ ตอนนี้ โอ้ หลายเกินนะเนาะ หลายเกินคาราเวลอีดี
จะไปใส่ลูกเขาหรอก
ไม่ไม่มือมันอยู่เนาะ มันรู้จักอยากได้อยากดีคือมันบักขาม
เขาบ่เมื่อปลาเพิ่นเด้เพิ่นเมื่อปลาข่อยนะ เพิ่นย่างก่อน
มันก็ฮู้แล้วหนทางเมืองทางนี้
โอ้เบิดนะ
อืม มันเรารู้จักความเนาะบอกอันนี้เนาะหากินหายาก
หากินหากินเนี่ยเขาเอาบริหารแนวนี้ ลูกกระป้อมเขาเอา
อืม
นับมือบ่อึดอาหารกินแล้ว
อึ้งออกแล้วบ่
ฮะ
อึ้ง เมื่อกี้คิดฮอดอีพ่อเนาะบ่เรื่องอึ้ง
โอ้ยคือพาทะออนไปไปนั่งไปไปไป
เป็นญาติผีแล้วห้องบ่ทีบ่เด
ที ถึงถึงเก็บถึงหัวเพิ่นหัวหัวคนข่อย เอาไปเพิ่นว่าหึหัวจอกได้กว่าเฮาเพิ่นหัว
มันก็มีอยู่บ่เดียวนี้เลย
อืม
อึ้งนะ
มันมีคือ
แนวคนเฮาหาได้ก็หาขายนำเนาะ ก็เบิดแตะกี้ยังหาแต่กิน คุณจุจีเด้อ คุณจุจีจุจีจุจี จุจีได้
เขาจะไปใส่
กระยานที่ อืม
เอาแต่ตูดเพิ่นจะสิปอกบ่ได้ตูดเพิ่น หมดแล้ว
เนาะเฮาก็ได้เมื่อเนาะ กลับบ้านเนาะ ฮอนแลดหิวข้าวเนาะ เก้าโมงสิบโมงนะ โอ้ยเมื่อย ชีวิตของบ้านนอกบ้านนาเนาะ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นวัดห้างเนาะ วัดเก่าแก่แต่ข้าวปฐมโบราณพุ่นเนาะ เก่าแก่ เก่าแก่เก่าแก่ เป็นวัดเก่าเนาะ ข้าวปฐมโบราณคนตะกี้เฮ็ดเนาะ ก็มีประมาณนี้เนาะ อืม เป็นทางเมืองเฮา แต่ข้าวน้องยังน้อยก็มันก็ยังเป็นโตหกหางเดี๋ยวนี้มันก็เริ่ม โยดถิ่มตามกาลเวลาเนาะ มันก็ประมาณ ได้อยู่ศตวรรษหนึ่งศตวรรษปลายประมาณนั้น ไปเมื่อ กลับบ้านกันเด้อ เมื่อยบ่ฮัม บ่เมื่อย ม่วนเนาะไรละไม้ลายเนาะมื้อนี้เนาะ มากับบ่ลุบได้ลายกับม่วนเมื่อเลย กลับบ้าน เนาะน้องกับบ่เว้าหยังเรื่องลายสำหรับคลิปนี้ น้องออนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องออนสาวลาวใต้ ให้เด้อทุกคนเพื่อให้กำลังใจน้องเฮ็ดคลิปต่อไป ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางสหรัฐหรือว่าทางฝั่งไทยทางลาวทางใดก็ขอบใจหลายๆสำหรับคลิปนี้น้องออนขอกล่าวคำว่าสบายดีไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายเมื่อก่อนหิวข้าวแห้ง